อสังหาริมทรัพย์ที่เราเป็นผู้ซื้อผู้ขาย เจ้าของอสังหาริมทรัพย์นั้นอาจจะไม่ใช่เจ้าของเพียงผู้เดียว แล้วเจ้าของร่วมอสังหาริมทรัพย์ผืนนั้นอาจจะไม่ได้รับรู้ในการซื้อขายในครั้งนั้น ปัญหาอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ ดังนั้นวันนี้นะคะ ก็จะพามารู้จักกับคำว่ากรรมสิทธิ์รวมค่ะ ให้เรื่องอสังหาเป็นเรื่องง่ายกับ My Property Pro กรรมสิทธิ์รวมก็คือการที่คนตั้งแต่2คนขึ้นไปนะคะ เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ร่วมกันในทรัพย์สินอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าเจ้าของร่วมทุกคนนะคะ ยังไม่ได้มีการตกลงว่าแต่ละคนจะมีการถือครองสัดส่วนของที่ดินนั้น มีสัดส่วนยังไงบ้าง ถ้าตามกฎหมายให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่า แต่ละคนนะคะ มีสัดส่วนในการถือครองกรรมสิทธิ์เท่าๆกันค่ะ และก็ยังมีสิทธิ์ในการจัดการทรัพย์สินนั้นร่วมกันด้วยค่ะ ถ้าหากยังไม่ได้มีการตกลงกันว่า แต่ละคนจะมีสิทธิ์ในทรัพย์สินคนละกี่ส่วน ถ้าหากเกิดว่ามีเจ้าของคนใดคนหนึ่งนะคะ ต้องการจำนอง จำนำ หรือว่าจำหน่ายทรัพย์สินนั้นๆ จะต้องมีการได้รับการยินยอมจากเจ้าของร่วมทุกๆคนด้วยนะคะ จึงจะถือว่าการขายนั้นสมบูรณ์ค่ะ ในการจำหน่ายที่ดินที่มีเจ้าของร่วมนะคะ ย่อมจะไปกระทบสิทธิ์กับเจ้าของร่วมคนอื่นๆด้วย ฉะนั้นถ้าหากมีการจะซื้อจะขายนะคะ จำเป็นจะต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าของร่วมท่านอื่นๆด้วยค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่นะคะ ที่ดินได้มีการจัดสรรปันส่วนที่ชัดเจนแล้ว ผู้ที่ต้องการจะขายในสัดส่วนของตนเองนั้น แบบนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าของร่วมคนอื่นได้ค่ะถ้าหากเราจ่ายเงินหรือรับจำนองไปแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะเรียกร้องในส่วนของผู้ที่เป็นเจ้าของบางส่วน และก็จะไม่ผูกพันกับเจ้าของร่วมคนอื่นค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเราสนใจที่ดินสักแปลงหนึ่ง เราจะต้องตรวจสอบให้แน่ชัดนะคะ ว่าที่ดินแปลงนั้นได้รับความยินยอมจากทุกฝ่ายที่เป็นเจ้าของร่วม เราจะต้องมีการตรวจเช็คโฉนดนะคะ แล้วดูว่าใครเป็นเจ้าของบ้างแล้วก็ได้รับความยินยอมในการที่จะขายที่ดินแปลงนั้นร่วมกันด้วยนะคะ การซื้อขายที่ดินร่วมกับผู้อื่น หรือการได้รับมรดกร่วมกันกับพี่น้อง ถือว่าเป็นกรรมสิทธิ์รวม ซึ่งอาจจะนำมาซึ่งความยุ่งยากในอนาคตได้นะคะ วันนี้นะคะก็มีข้อควรระวังเพื่อที่จะนำมาฝากก่อนที่เราจะมีการทำกรรมสิทธิ์รวมกับใครนะคะ อันแรกเลยนะคะก็คือควรหลีกเลี่ยงในการที่จะซื้อที่ดินหรือห้องชุดร่วมกันกับบุคคลอื่นค่ะ เรื่องสัดส่วนการเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินนะคะ ตกลงกันเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ทางที่ดีนะคะ ควรจะมีการตกลงกันตั้งแต่แรกนะคะ แล้วกำหนดให้ชัดเจนในวันที่เข้าไปถือครองกรรมสิทธิ์ โดยการจดทะเบียนนะคะ เป็นการจดทะเบียนประเภทบรรยายส่วนค่ะ ในการเก็บรักษาโฉนดนะคะ หรือหนังสือกรรมสิทธิ์ห้องชุด ต้องแน่ใจว่าคนที่ถือกรรมสิทธิ์ห้องชุดนั้น หรือว่าโฉนดใบนั้น ไม่นำไปให้เจ้าหนี้ยึดไว้เป็นหลักประกันนะคะ ข้อต่อไปนะคะ การซื้อแบบเข้าเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ร่วมกับเจ้าของนั้น เราไม่ควรทำนะคะ ควรจะให้เขาแบ่งแยกที่ดินที่เราต้องการซื้อออกมาก่อนนะคะ แต่ถ้าหากเมื่อไหร่นะคะ เรารอไม่ได้ เราก็ควรจะมีการระบุไว้ในหนังสือสัญญาจะซื้อจะขาย เมื่อโอนกรรมสิทธิ์เรียบร้อยแล้ว ให้ร่วมกันยื่นคำขอแบ่งกรรมสิทธิ์รวมทันทีค่ะ ในกรณีที่เป็นสามีภรรยานะคะ จะมีกรรมสิทธิ์ร่วมกันด้วยในกรณีที่เป็นสินสมรสค่ะ แม้ว่าจะมีชื่อหลังโฉนดแค่เพียงคนเดียวนะคะ แต่ควรจะมีการกำชับให้เวลาที่จะมีการขายออกจะต้องได้รับความยินยอมจากอีกฝ่ายหนึ่งด้วยค่ะ เพราะนิติกรรมเกี่ยวกับสินสมรสจะต้องได้รับความยินยอมจากคู่สมรสด้วยเสมอนะคะ หากไม่ได้รับการยินยอมนะคะ อีกฝ่ายสามารถที่จะฟ้องร้องเพิกถอนการโอนนั้นได้ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ควรจะมีการทำสัญญาไว้ระหว่างเจ้าของรวม ถ้าหากมีการขายเฉพาะส่วน จะต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าของร่วมคนอื่นๆด้วยค่ะ ทางแก้ที่ดีที่สุดเมื่อมีการยึดทรัพย์ของเจ้าของรวมเพื่อขายทอดตลาด เจ้าของรวมคนอื่นๆนะคะ จะต้องร้องขอต่อศาล เพื่อจะขอให้กันส่วนของตนนะคะ ออกจากการขายทอดตลาดค่ะ ในกรณีที่มีการออกเงินร่วมกันนะคะ กฎหมายก็ถือว่าเรามีกรรมสิทธิ์ร่วมกัน เช่นในกรณีที่มีการออกเงินซื้อที่ดินคนละครึ่งนะคะ ก็หมายถึงว่าคนสองคนจะต้องมีสิทธิ์ในการลงชื่อหลังโฉนดร่วมกันเมื่อมีการโอนกรรมสิทธิ์ค่ะ เรื่องของกรรมสิทธิ์รวมนะคะ จะต้องคำนึงถึงทางเข้าออกที่สะดวกด้วยนะคะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ เจ้าของที่ดินก่อนที่จะยกให้กับลูกหลาน หรือทำพินัยกรรม ควรจะมีการแบ่งที่ดินให้เรียบร้อย แล้วก็จัดสรรทางเข้าออกแต่ละแปลงให้ชัดเจนค่ะ ในการดำเนินการเกี่ยวกับกรรมสิทธิ์รวม ควรจะทำไปอย่างรอบคอบ หากเป็นไปได้นะคะ ก้อยแนะนำว่าไม่ควรจะมีการถือกรรมสิทธิ์รวมร่วมกันเป็นดีที่สุดค่ะ เพื่อไม่ให้เสียทรัพย์หรือว่าเสียเวลานะคะ ในกรณีที่จะมีปัญหาเกิดขึ้นในอนาคตได้ค่ะ ก้อยหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ออกไปนะคะ เพื่อเป็นประโยชน์และก็ส่งต่อให้กับเพื่อนๆท่านอื่นค่ะ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะคะ ก้อยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม Koy My Property Pro นะคะ ก้อยจะนำความรู้เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์มาฝาก แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ